สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับผม พบพ้อกับครัวจิ๊ดลิ๊ดนะครับ อีกเช่นเคยเนาะ บ่ได้พบพ้อกันโดน มาครับ มามื้อนี้ ได้แนวกินเป็นตาแซ่บแฮง มีปิ้งปลาขาวสร้อยครับนี่นะครับ ปิ้งปลาขาวสร้อยเนาะ อันนี้ปิ้งไก่ ปิ้งหนังไก่ นี่ ตำบักหุ่ง ตำซั่วครับ แล้วก็ไอ้หมกหน่อไม้นะครับ พี่ออมมากินข้าว พี่ออม ครับผม มาครับ มาจัดกันนะครับ เพิ่นเป็นพนักงานอยู่แถวนี้แหละ เอิ้นกันกินข้าวครับ ตามภาษาพี่น้อง กินนำกัน แซ่บๆ นำกันครับ มา นี่สดเลย อันนี้ตำซั่วครับ ดีคักแน่ สดคักๆ เบิ่งกันนะครับ หนังไก่ เกินจาก มาแล้วครับ ผู้เรียกร้องกับปลาขาวสร้อยนี่ ปลาขาวสร้อยครับ แซ่บๆ ครับ สุดยอดเลย ปลาขาวสร้อยโรยเกลือ ซื้อมาครับ เพิ่นว่าเพิ่นไปซิดเบ็ด ใส่เบ็ดอยู่อ่างหนองปลาไหลนี่แหละ แม่เอาจานมาด้วยนะแม่ จานใส่ปลาแม่นะ เศษปลาแม่ ไอ้ก้างปลาแม่ โอ้ โทษครับ ตัวน้อย มัน ค่อยๆ กินนะครับ ระวังก้าง แซ่บสุดเท่านั้น กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ซื่อๆ ก็ได้นะครับ นี่ปลาขาวสร้อย โรยน้ำปลาลง นี่ครับ มันจะมีก้างอยู่นำเนี่ย ก็ต้องดึงออกนะครับ หรือคันบ่ดึงออกก็ต้องเคี่ยวให้ละเอียดครับ เฮ็ดข้าวให้ลูกไปนำครับ ลูกชายนอนหลับ ใครอยู่ได้อัดคลิป
สั่นอีกอัว
แม่มากินพอพ่อดิ
เออ เธอน่ะกินเลย รีบเลย กินก่อนเลย ทำอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เปล่าน้ำลูกครับแต่ละมื้อ
ชาก็สองหม้อเลยยังไม่ต้ม น้ำแยมอีก
แม่ พ่อไปดูน้ำตาลที่โลตัสแล้วนะ ก็ยังไม่มาอยู่ดี
ของขาด
นะครับ ประเคนแตงครับ หมกหน่อไม้อยู่ตลาดนี่ เจ้านี้คือเจ้าที่แซ่บมากๆ แซ่บที่สุดอะ ต้องพิถีพิถันในเรื่องกินเลยครับ ปลาขาวสร้อยนี่ บ่ซั่นก้างหลายแฮง ไส้นี่ขมสุดยอด มันดีครับ กินไปนำ เหงื่อแตกไปนำ โอ้ ตาย เอา เพื่อความแซ่บ ได้เบิด เข้ามาอยู่ในเขตอุตสาหกรรมในเมืองแบบเนี้ย มันหากินยากครับแบบนี้ แบบบ้านๆ เฮา ก็สิได้กินปลาขาวสร้อย บ่ทันนะครับ มีทั้งหมดสี่ไม้ ผมเลยซื้อมาสองไม้ มันแซ่บ เจอโตไข่นี่แฮงคักนะครับ ว่าปลาขาวสร้อยนี่ วัคซีนก็บ่ทันได้ฉีดอยู่ครับ ก็ระมัดระวังเอาเด้อ เหงื่อแตก เหงื่อแตก โอ้
ข้าวต้มหมู มีไข่บ่เนี่ย
บ่แน่ใจ
บ่มีหรอก ท้องดี
เข้าเลย เข้าไหม ถูกไหม ตรงนี้เหรอ
ถุงเก่าละมา ด่างหลาย
โอ้ เหงื่อแตก ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มากินปลาขาวสร้อยนำกันครับ กับตำบักหุ่งนะ เห็นปลาขาวสร้อยงามๆ แซ่บๆ เลยอยากให้พี่ให้น้องมากินนำกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ครัวจิ๊ดลิ๊ดบ่มีหยังหลาย คิดฮอดทุกคนครับ รักษาสุขภาพนำโควิดครับ ให้ห่างไกลเนาะ ก็ต้องสู้ไปนำกันนะ ให้ผ่านไปนำกันให้ได้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ